โครงการบ้านปาริสรณ์สวัสดีค่ะ สังคมคุณภาพพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เปิดจองทำเลทองหน้าโครงการแบบบ้านปาริมา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนพื้นที่เกือบ 72 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง 152 ตารางเมตร บ้านชั้นเดียวแบบเล่นระดับโปร่ง โล่ง ออกแบบให้แต่ละพื้นที่มีความเป็นส่วนตัว จุดเด่นวิวสวนเปิดมุมมองได้ถึง 180 องศา ให้ลม ให้แสง และพื้นที่สีเขียว ช่วยเติมพลังให้กับการใช้ชีวิตในทุกวัน พิเศษ จองภายในเดือนนี้แถมทองคำหนัก 2 บาท ในราคาเพียง 3.699 ล้านบาทเท่านั้น แล้วพบกันนะคะ